สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อมาพบกับครูเที่ยงนะครับมื้อนี้ในวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับมื้อนี้มีคีย์บอร์ดนะครับอีกตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับผม เป็นคีย์บอร์ดราคาถูกนะครับรุ่นฝึกหัดนะครับ สิบอกว่ารุ่นฝึกหัดก็ได้เนาะนะครับผมราคาไม่ถึง 3,000 บาทนะครับตัวนี้ 2,900 บาทครับแถมหนังสือคือเก่าครับผมนะครับนี่เบอร์โทรครูเที่ยงนะครับเด้อ0815747015นะครับ0815747015นะครับ คีย์บอร์ดซ้ำนี่นะครับเฮ็ดหยังได้เนี่ยนะครับลงจังหวะบ่ได้ครับ ลงจังหวะไม่ได้นะครับตัวนี้เป็น Casio LK 250นะครับตัวมือเครื่องนี่LK 280ต้นส่งไปจังหวัดเลยนะครับตัวนั้น280ส่งไปจังหวัดเลย ตัวนี้ มี ลูกค้าท่านหนึ่งเพิ่นติดต่อเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวคุณแดงสิส่งให้เพิ่นเบิ่ง นะครับถ้าว่าเพิ่นก็จองไว้ก่อนแล้วนะครับถ้าบ่ทันเอาก็เดี๋ยวจังโทรมาเนาะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ 2,900 บาทนะครับตัวนี้เป็น สวิตช์ปิดเปิดจะเป็นปุ่มกดตัวนี้นะครับ หน้าจอใหญ่ครับตัวนี้ครับหน้าจอใหญ่ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเสียง นะครับตัวที่2จะเป็นเปลี่ยนจังหวะนะครับใส่แค่2ตัวนี้ครับผม ใช้หลักๆแค่2ตัวนี้ นะครับ แล้วที่นี่เวลาเขาเปลี่ยนเสียงนะครับเขากดปั๊บเนี่ย เขามันจะขึ้นมาตรงนี้ครับเขาสามารถกด cursor ก็ได้ครับกด cursor เลื่อนก็ได้ นี่ หรือเขาจะกดเป็นตัวเลขก็ได้ นะครับผม เขาลอยกลับไปหน้า เขาจะกลับไปเป็นเช่นตัวนี้เขาจะเป็น U021 เนาะเขาจะเป็น025ที่เขากดเลยครับ นะครับหรือว่าจะเป็น065นะหรือจะเป็น075นะครับเขาสามารถกดได้เลยกันครับกดเป็นตัวเลขก็ได้ จะเป็นถ้าเป็น008จะเป็นแซกโซโฟนนะครับ ถ้าเป็น08ขึ้นก่อน ถ้าเป็น02ขึ้นปั๊บนี่จะเป็นแอคคอร์เดียนอาจจะเป็นออร์แกน นะครับผมนี่คือใส่หลักถ้ามัน03จะเป็น กีตาร์ จะเป็นกีตาร์นะครับ เนี่ยเขาก็เลือกบวกลบได้นะครับ นะครับผมอันนี้เป็นเสียงเบื้องต้นนะครับถ้าเป็น0 0 0ขึ้นต้นด้วย00จะเป็นเปียโนนะครับ เป็นเปียโน นะครับรุ่นนี้มีไฟขึ้นอยู่ริมครับถ้าเป็น01ขึ้นก้อนจะเป็น เครื่องกระทบนะครับพวกไซโลโฟน ตัวนี้มีช่อง MIDI นะครับผมมีช่อง MIDI แต่ว่าเป็นรุ่นกลมนะครับ MIDI กลมนะครับผม01ก็จะเป็นพวกเครื่องกระทบทั่วไป02เป็นออร์แกนเนาะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับเอากับบวกลบ ออร์แกนแอคคอร์เดียนนะครับอยู่ในกลุ่ม02นะครับ03จะเป็นกีตาร์04จะเป็นพวกเบสนะครับ05ก็จะเป็นเครื่องสาย ไวโอลินนะครับ เสียงสตริง เสียง06ก็จะเป็นสตริงนะครับ เสียงก็ถือว่าโอเคครับเสียงใสดีนะครับ07ก็จะเป็นเครื่องบาสนะครับ07บอกไงว่า07ตั้งแต่70ขึ้นไปจะเป็นเสียงบาสนะครับผม07เสียงบาสก็08จะเป็นเสียงแซก นะครับ09ก็จะเป็นพวกฟลุตพวก โหวตนะครับ อันนี้จะเป็นตั้งแต่100นะครับ100ขึ้นไป111ก็จะเป็น เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลักๆเนาะ เอาเป็นออร์แกนแล้วกัน นี่จังหวะครับมากดตัวนี้ครับนี่จังหวะที่ใส่หลัก7นะครับเด้อหลัก7ก็คือ ตั้งแต่70ขึ้นไปนะครับตั้งแต่70ขึ้นไปฮอด ตอนนี้คุณยังใส่อยู่หลัก เลขที่78นะครับตอนนี้คุณยังใส่อยู่นะครับเสียงที่78จังหวะ ปุ่มโซโล่จะมี A กับ B ครับ นะครับอันนี้คือจังหวะที่78ครับเดี๋ยวสิฟัง จังหวะที่76จะเป็น ช้าๆนะครับ76นะครับ ปรับความเร็วขึ้นมาที่120นะครับ สโลว์ ก็ได้ ใส่เป็น อันนี้จังหวะช้าๆนะครับผม จังหวะช้าๆใส่อยู่76นะครับนี่เปลี่ยนจังหวะปั๊บเราก็เลื่อนนะครับสิมีอีกจังหวะหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ก็ ใส่ฝึกเรียนเพลงช้าๆได้ครับ begin นะครับคล้ายๆ begin นะครับเนาะ เพลงเก่าๆครับ นะครับผมตัวนี้สิมี touching นะครับดังเบาตามน้ำหนักมือนะครับ ดังเบาตามน้ำหนักมือของเรานะครับผมเสียงกะ ถือว่า หลากหลายให้เล่นนะครับ อันนี้ปรับความช้าเร็วครับนี่ครับปุ่มนี้นะครับเดี๋ยว กูยังติดภาษาไทยให้นะครับเนาะติดภาษาไทยให้นะครับหน้าจอนี่ตัวนี้ส่วนเทิงสิเป็นเสียงนะครับส่วนนี้สิเป็นจังหวะ นะครับ ที่เป็นจังหวะ โอเคนะครับท่านสนใจก็ติดต่อมานะครับเด้อ 2,900 บาทนะครับผมแถมหนังสือโน้ตคือเก่าครับ แถมหนังสือโน้ตแถมอะแดปเตอร์ให้นะครับผม ครับผมเบอร์ครูเที่ยงครับ 0815747015 นะครับ เบอร์ครูเที่ยง 0815747015 นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ